โอ้โห ม่านสีม่วงฮะ ม่านพวงครามฮะ สวยงามมากๆเลยฮะ วันนี้ก็มาเก็บภาพยามค่ำคืนให้ชมกัน นี่แหละ ไม้ที่เราปลูกเองแล้วก็ ออกดอกให้ชมเนี่ย มันมีความสุขมากๆเลย เห็นแล้ว ปลื้มฮะภูมิใจในความสำเร็จของตัวเอง ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ พวงครามกันยามค่ำคืนดูฮะ เนี่ย ดูเงามืดๆนะ เราก็จะได้เห็นความหนาความบางของ ดอกนะ ว่า มีดอกถี่ดอกห่างยังไงเนี่ย เห็นไหมฮะ สวยงามมากๆเลยฮะ เราจะดูกันไกลๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆ นี่ ดู สวยงามมากๆเลยฮะ นี่ดูมุมมืดๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันพอมาดูใกล้ๆมันก็จะสวยแบบนี้แหละ เนี่ยมันเป็นสีออกถือว่า สีครามนะ มันไม่เชิงว่าเป็นสีม่วงนะเป็นสีครามฮะ ดอกนี่นับไม่ถ้วนนะเป็น นั่นเรียกว่าเป็นร้อยละมั้งเนี่ยนะ ตั้งแต่ปลูกมานี่ก็เพิ่งเคยเห็นแบบนี้แหละนะ เพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ย ก็เป็นพวงครามไทยๆเรานะ ดอกเขาจะค่อนข้างเล็กนะแต่ถ้าเป็นของออสเตรเลียมันก็จะ พวงใหญ่กว่านี้ดอกใหญ่กว่านี้ นะ ดูฮะ โอ้โหนุ่นมองเข้าไปข้างใน เป็นม่านสีม่วงสีครามเนี่ย สวยงามจริงฮะ นี่แหละน้าเล็กชอบเก็บบรรยากาศยามค่ำคืนมาให้ชมกัน มองสูงๆก็มีนะนั่น ไกลๆนะ ดอกเยอะมากปีนี้ ปุ๋ยเคมีอะไรก็ไม่ได้ใช้นะฮะน้าเล็กใช้เป็น เศษอาหาร ที่เรากินแล้วเราก็ ใส่ ถังไว้นะแล้วก็มา เทราด โคนต้นเขานี่แหละ ดู ดกพลูมากๆเลย ดูอีกมุมหนึ่งก็ ดูมุมไหนก็สวยฮะดูมุมไหนก็งามเนี่ย มีทั้งดอกทั้งสองฝั่งนะฮะมีฝั่งโน้นก็มีนะแต่น้าเล็ก ดูฝั่งนี้มันจะเด่นกว่าก็เลยถ่ายฝั่งเดียว ก็เป็นไม้ซุ้มไม้เลื้อยที่น่าเลี้ยงน่าปลูก นี่แหละเวลาดอกออกมันก็จะเป็นอย่างนี้ สวยกันสุดๆเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ